นี่เรามาดูมะเขือยาวของสวนเรานะคะ มีทั้งสีเขียวและสีม่วง นี่กำลังออกเลยค่ะ ก็ยังออกไม่สุดนะคะ จะยาวได้อีกนี่ ต้นแค่นี้แต่ยาวเลี่ยดินเลยนะคะ นี่ ก็มาดูอันนี้กำลังออกเช่นกันมะเขือ ยาวสีเขียวของเราชอบมากเลยนะคะสีนี้ นี่ค่ะ มาดู ค่ะวันนี้มาพบกับสวนข้างบ้านเช่นเคยนะคะ วันนี้เราพามาชม มะเขือนะคะ เราปลูกมะเขือไว้ทานเหลือก็ขายนะคะ ตอนนี้เรามันก็เริ่มออกดอกแล้วนะคะ นี่มีลูกให้เห็นแล้วนะคะ อันนี้เป็นมะเขือคางกบ เราซื้อมา 2,000 นะคะ คางกบกับมะเขือลาย เอาไว้กินค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มออกดอกแล้ว แล้วก็มีอีก มะเขือยาวสีม่วงกับมะเขือยาวสี เขียวนะคะ นี่ เราก็พามาดูนะคะ นี่อันนี้เริ่มออกแล้วนะคะ อันนี้เป็นมะเขือยาว สีม่วงนะคะ เราซื้อมา2สี สีเขียวปกติกับสีม่วงนะคะ นี่ ดกเลยค่ะ มี หลายช่อนะ เริ่มติดออกมาแล้ว แล้วก็ ไปดูอีกนะคะ เราซื้อมาทั้งหมด 10 ต้นหนูรอด เกือบทุกต้นนะคะ นี่ กำลังออกดอกเลยค่ะ อันนี้น่าจะเป็น มะเขือม่วงนะคะ ออกดอกเยอะเหมือนกันนี่ค่ะ ส่วนตัวนี้ต้นนี้เป็น มะเขือยาวสีดูนะคะ เขาเริ่มออกมาแล้ว ขอจับนิดนึงนี่ อันนี้เป็นสีเขียวนะคะ นี่ยามเช้าๆแบบนี้ อันนี้เรารดน้ำเสร็จนะคะ อันนี้ออก ติดช่อหลายช่ออยู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ อันนี้เราปลูกไปก่อนปีใหม่นะคะ เริ่ม ออกให้ได้เห็นแล้ว เราปลูกไป ก่อนปี ประมาณวันที่ 20 กว่าๆนะคะ 20 ธันวา นี่เราจะปลูกแซมกับต้น ฝรั่งนะคะ ระวังนี่ ดกเลยนะคะ แต่อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรยังออกมาไม่เห็นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วนี่ไงใบบังอยู่มะเขือยาวสีเขียวนะคะ ใบเขาบังอยู่ถ้าเป็นใบที่แบบ นี่เราก็เด็ดเขาออกก็ได้นะคะ มันจะได้ไม่แย่งสารอาหารกัน สีเขียวอันนี้สีเขียวนะคะ ต้นนิดเดียวนะคะ แต่ว่า ลูกเลี่ยพื้นเลยค่ะ ส่วนตัวนี้ อันนี้สีเขียว2ต้นแล้วนะคะ อันนี้น่าจะดกอยู่ค่ะ ติดดอกเพียบเลย โอ้โห อันนี้ไม่ต้องบอกเลยนี่ เลี่ยดินเลยนะคะ มะเขือม่วง ยาว มะเขือยาวม่วงนะคะ จะได้กินแล้วนี่นะคะ ดกเลยค่ะ เจอม่วง2เขียว2แล้วนะคะ เราซื้อมาอย่างละ3ต้นนะคะ เราก็มาปลูกไว้กิน ชุบไข่มะเขือ กับน้ำพริกกะปิลูกสาวชอบนะคะ เราก็เลยปลูกไว้กิน นี่ติดกันเลย เห็นผลผลิตก็ชื่นใจนะคะ อันนี้ ที่หญ้าที่เราปล่อยให้ขึ้นนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ เพราะเราจะตัดไว้ปล่อยหญ้าให้ยาวรดน้ำตัดหญ้าให้ควายค่ะ นี่ แล้วก็ ส่วนตัวนี้เป็น ฝรั่งกิมจูกำลังออกลูกเลยนะคะ นี่เราปลูกแซมระหว่าง ต้นฝรั่งนะคะ อันนี้ก็เป็นพริกเริ่มออกดอกแล้วค่ะ นี่ พริกชี้ฟ้านะคะ แล้วเราก็มาดูอันนี้ก็เป็นพริกชี้ฟ้าเหมือนกันนี่กำลัง ออกดอกเช่นกันค่ะ นี่อันนี้ออกแล้วเริ่มออกแล้วนะคะพริกเรา คนปลูกก็ชื่นใจ ไม่ต้องไปซื้อที่ตลาดนะคะ พริกกำลังออก ส่วนตัวนี้ เราหามะเขือเปราะนะคะ เราเอามาปลูกไว้ เราเจอแล้ว นี่ไงมะเขือลายแบบนี้นะคะ ออกแล้วนี่ วันนี้รู้แล้วว่าเป็นเมนูอะไร นี่นะคะอันไหนใบที่แบบมันจะแย่ง สารอาหารกันเราก็ เด็ดออก นี่นะคะ ต้นเล็กๆแต่มะเขือเรากำลังจะได้กินแล้วนี่ค่ะ แกงก็ได้ ดอกออกเยอะอยู่นะคะ อันนี้มะเขือลาย เราซื้อมา10ต้นนะคะ ตายไป3นะคะ โอ้โห อันนี้มีใบไม่เยอะนะคะ ใบไม่เยอะ แต่เราเน้นผลผลิตมีต้นเดียว นี่นะคะมะเขือ ยาว สีเขียวตัวนี้จะมีรสชาติหวานนะคะ เราชอบมาก นี่ ส่วนตัวนี้2ต้น โอ้โห ออกดอกชูช่อแข่งกันเลยค่ะ นี่ อันนี้ดอกร่วง อันนี้น่าจะเป็นมะเขือม่วงนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นมะเขือม่วงเช่นกัน นี่นะคะ ออกดอกให้เราได้ชมอีกสักพักหนึ่งก็จะได้ทานกันแล้วนะคะ นี่ วันนี้ก่อนจากกันเราก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับสวนข้างบ้าน เกษตรผสมผสานด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ